ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เอ่อกลับมาพบปะกับซ้อเขียวเช่นเคยเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนซ้อเขียวพารวยด้วยค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพามาติดตามยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ กะเบิ่งรถอะค่ะอยู่หม่องเศร้าของยายนางเนาะค่ะเนาะ กะ ถือว่า อยู่ทงอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะ อยากสิพาพี่พาน้องมานำตัวเลขตัวเบอร์ เลขสามตัวเลขสองตัวของยายนางเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิสรุปเลขให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ค่ะเพิ่นสิสรุปเลข สองตัวสามตัวให้เฮาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ซ้อเขียวพาพี่น้องมาติดตาม ตัวเลขตัวดี นำยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อค่ะ ความเป็นอยู่ ความเป็นอยู่ของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลี้ยงทั้งคนทั้งหมาหน่อยอยู่นี่ล่ะ
นั่งใส่บ่ได้
<laughs> คุณ
โทรศัพท์แม่ใส่บ่ได้
ยายนางสวัสดีค่ะ
เออห้อมส่งเขาให้หมาอยู่ตา
ค่ะ โอ้ยเบิ่งเด้อค่ะ วิถีชีวิตของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ
อย่าทายไปหันเด้อมันหมาหลาย
เพิ่นอยู่ <laughs> บ่เป็นหยังค่ะ เรื่องธรรมชาติดอกค่ะ
อืม
คนเฮาก็ธรรมดาเนาะวิถีชีวิตคันเฮาบ่เห็นความเป็นจริงคนเฮาก็สิบ่เชื่อเนาะค่ะว่า เพิ่นอยู่จังใดกินจังใดเนาะค่ะเนาะ อืมเพิ่นก็อยู่แบบนี้ล่ะค่ะ ตามอัตคัดชีวิตของเพิ่นไปมื้อๆเว้นๆเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะมึงเอาลวด แต่เหลือตนเราอยู่ดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ หมูมีพวกมาเล่นน้ำกับธรรมดาละค่ะผ่านไปทั้งไห้ทั้งหน้าเนาะค่ะเนาะ เหมือนกำลังหาออกมาให้เฮาแล้วพี่น้องเอ้ยเลข สามตัวสามตัวงวดนี้มันสิฟันธงให้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ก็สิพาไปเบิ่งเลขกันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยดีใจสิโทรหาตาน้อยบัดนี้
อืม
อีกข่อยได้บ่ได้
ค่ะยายนางกะพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะกะนั่งเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะกะฟันธงให้พี่ให้น้องเฮาแล้วเนาะค่ะเลขสามตัว อ่า สองตัวสามตัวเพิ่นก็ฟันธงให้เรียบร้อยแล้ว เป็นจังไดยายนางอยู่ดีสำบายบ่
จ้าสำบายดี
ค่ะยายนางว่าสำบายเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เอ่อฝันดีบ่ค่ะ ตั้งแต่ได้เลขตัดตัวมานี่
อืมก็ยังว่าบ่ฝันเนาะ
เข้าบ่ <laughs> คนบ่ฝันค่ะ พี่น้องค่ะแต่นอนมาซั่น
ข้าแต่นอนหลับบ่ได้ฝันจักเทียค่ะอืม
ค่ะ ตื่นขึ้นก็ยากน้ำหมาเนาะค่ะเนาะหาข้าวหาน้ำไปติดประจำวันเพิ่นเนาะค่ะ
แม่น
ไปวัดไปว่ามากก็
จ้า
เอ่อกลับบ้านมากก็มาเลี้ยงหมอกเลี้ยงหมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องก็ มา
ตื่นแต่ตีสามครึ่งพุ่นเนาะมื้อใดก็ได้
ค่ะอืมก็มาเฮ็ดเลขเฮ็ดหยังให้เฮานำเนาะค่ะ พี่น้องเฮ็ด เอฟ ซี ค่ะ อัน ยากอีหยังก็มาลึงทึ่งเถือดอยู่หั่นสิเฮ็ดอีหยังก็มื้อนี้นะ
อืมเอ้าจักเขาเจ้าแล้วเพิ่นว่า
เตรียมแนวไปใส่บุญติบ่
เอาเขาประดับดินมื้ออื่นนี่
ค่ะเขาประดับดินเนาะพี่น้อง เอฟซี
จ้า
ฮู้จักว่าเขาประดับดิน
จากบ่
อืมบ้านเจ้าเอิ้นนี่ยังบ้านข่อยเอิ้นเขาประดับดิน
เขาประดับดินมื้ออื่นวันพระมื้อรับมื้ออื่นไม่เป็นเขาประดับดินนะนะจ้า
<laughs> อ่าอ่า จ้า อืม ค่ะ อันได้ไปละโทรศัพท์ได้ใส่ไปแม่นางได้ใส่ไป
โอ้ยกะบ่ล่ะเนาะ
อืมบ่ทันได้ใส่อยู่
ว่าในเพราะในใส่ของเจ้าของมันในใส่วันนี้เขาเอามาจำแม่ก็ได้เปลี่ยนซิมเขา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใส่ชั่วข้าวนะ
ค่ะ
ทีนี้แม่ว่านะ
ค่ะก็มี
ครับ อืมถ้าเป็นจังไรก็
ของใส่ชั่วคราวอยู่ถ้าได้อันใหม่มากก็สิดีเนาะเป็นของเจ้าของเนาะผู้อื่นเอามาให้ยืมใส่ก่อน
แมน จักเขาสิมาเออจักเขาสิมา
แต่เขาสิมาทวงยามใดติค่ะ
จักเขาสิมาท่วงย่ำไหนของเขามาจำเนาะ
<laughs> ค่ะ
ทีนี้แม่ว่านะ อะไรให้เห็นใจในเด้อผู้ใดโทรมาบ่ติดหรือติดแล้วบ่มีคนรับก็คือเสียงมันบ่มีนะค่ะ
อืม ค่ะ
เนาะเข้าใจเด้อค่ะเด้อยายนั่นข่อยแห้งดีตุนอยู่สกลนครนะ
ว่าเพิ่นเป็นหยัง
อันส สามเจ็ดสองนะ โทรมา สู่มือสู่มือสู่มือ
อืม
อีพี่ทำไมไม่รับน้องไม่รับทำไมไม่รับไปโทรศัพท์น้องงวดที่แล้วน่ะถือหน่อยๆส่งมาให้สองร้อยมาแน่ แต่รู้ตูนสาดหมด
อืม
ถือยี่สิบบาทแล้วกัน
ค่ะ
น้อยกันใส่ไป
<laughs>
นี่ตูนพี่เอ้ยน้องสงสารพี่จังเลยอยากไปหาพี่จังเลยสิเราปิดแต่รู้ต้นแต่รู้ตนวันนี้เลยโทรศัพท์แล้วสิโทรไปหาเมื่อแรกก็สิโทรหาแล้ว
อืม ค่ะ อืม นี่ก็จังว่าอั่นถ่ายเรื่องวิถีชีวิตให้เบิ่งไปนำเนาะค่ะ
อืม
จิตประจำวันอยู่จั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
อืม จะแยกไปหันยังว่ามันหลายซุ่มนั่นพวกนี้เปียงหนาบาดบาด
อ่า อัน เพิ่นย้านแต่เราเห็นหมาเพิ่นเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง
<laughs> มันหลายโพ
<laughs> ทั้งๆที่กล้องก็อยู่หน้าเราล่ะค่ะ
ด
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ย่างผ่านเดียวตี
จ้า โอ้ย มายามใดก็สดใสคือเก่าเนาะค่ะยายนางยิ้มดีคือเก่าต้อนรับอย่างดีคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
จ้า
ค่ะก็
เอาสุกดีเด้อบาดนี้ลำลำรวยรวยเงินไหลกล่องท่องไหลมาล่างนะอย่าลืมเจ็ดหนึ่ง
ปุ่นนะ
วันเต็มเต็มเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเนาะ
เอ่อฟันเต็มเต็มเจ็ดหนึ่งเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้พี่น้องเขาฟังเนาะค่ะเนาะโอ้ยยายนางจะแม่นเล่าใจดีเนาะค่ะ พี่น้อง มีเวียกมีงานยังอย่างยากแต่น้ำหมากับวัดอยู่นี่ <laughs> ยังได้มาเฮ็ดเลขให้เฮาอีกเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เอ่อเลขงวดวันที่สิบหกกันยาหกหกยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เด่นห้ารองเก้าค่ะ บน สองตัวแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้านะคะสามตัวบนมีสามห้าสองสามหนึ่งแปดเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ เน้นสองตัวไปที่แปดหนึ่งเน้นสามตัวไปที่เจ็ดแปดหนึ่งนะคะ ตัวกันนะคะห้าสองค่ะ หาสองนี่บนนะคะ พี่น้องกันบนนะคะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อืม และกันเลขล่างนี่เจ็ดหนึ่งนะคะ พี่น้องมื้อนี้เพิ่นเวิ้งให้เจ็ดหนึ่งเต็มเต็มฟันธงที่เจ็ดหนึ่งล่างนะคะ พี่น้อง เลขล่างสองตัวก็มีหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะ ล่างเด่นหกรองเก้านะพี่น้อง เออรองหนึ่งโอ้มันสิมาเก้าอีหลีบ่เว้าย่ำใดก็เป็นแต่เก้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
ก็มาแท้แน่นอนล่ะ
จักเป็นจังได อืมเห็นหนึ่ง
มาแท้แน่นอนเก้านะ
ค่ะ อ่าคลิปก่อนคือกันเนี่ย ว่าว่าเด่นหกรองหนึ่งไปได้กันยังมาเด่นหกรองเก้ามันสิมาอีหลีกับบ่จักเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
เดี๋ยวตัว
<laughs>
ตัวนี้ก็สำคัญอยู่เลยนี่เด้อ
แปดเก้านะติค่ะอืม
เออ อันเลขคำสนดเด้อนี่แม่เบิ่งในขีดนะ
อ๋อเลขคำสนดติค่ะ
อืมมันมาตรงกับเลขเข้าจังไดล่ะหนู
อืมค่ะ ก็ธรรมดาเลขสูตรกับเลขฝัน
อันนี้เจ้าไทยเพิ่นอยู่บ่ไทยเพิ่น
ค่ะ เอ่อก็อยากเบิ่งไปน้ำกันก็บ่เป็นหยังแม่นางเอามาใส่ควบคู่กันก็ได้ให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอไว้ก็ได้ค่ะพี่
เอา
เพื่อเพิ่นมักเนาะค่ะเนาะเอ่อ
เอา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 
เอ่อ เอาเอาเอาตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นเลขประจำวันเนาะค่ะ
อืมวันเสาร์
อืม อ่า
วันเสาร์
แคปหน้าจอไว้พี่น้องซูมเข้าไปคักๆเด้ออย่าเขียนเนี่ยเลขวันเสาร์ในตารางเนาะค่ะ พี่น้อง บ่มีพลาดค่ะ สูตรเลขของยายนางก็ได้ ไม่มีพลาด เลขประจำวันกับเขาอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งไปเปรียบเทียบกันค่ะ ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าทางแอดมินก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะค่ะคันผู้ใดโชคดีโชคมานำกับโทรศัพท์เพียงเดียวก็ซอยยายนางในถนนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ยายนางเราก็ลำบากค่ะอยู่ทงอยู่ทาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมากกับบ่มีสื่อสารหยังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ขาดบ่ได้คือโทรศัพท์น่ะเตรียมตัวแล่นโลดคัน
ค่ะ <laughs>
<laughs> คันบ่สำบายขึ้นมา
ค่ะ หาผู้สิเบิ่งก็บ่มีเนาะ
จ้า
อยู่ทงอยู่ทาผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง
อืมลูกเต้าเขาเจ้าก็ยากเนาะ
ค่ะก็ขาดเครื่องสื่อสารเนาะ
เฮาก็บ่ได้ เมียนนี่ปานใด
ค่ะ
ตัว
เอ่อก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราสิเพียกให้เบิ่งด้านหลังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสามตัวค่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะ พี่น้องไว้ถ้าไปเปรียบเทียบกันไว้ถ้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นตารางของตัวเลข
อีอีดีดิ
ค่ะ
<coughs> เว้าพื้น
เข้าเลยแม่นบ่แม่นางนี่
แม่นสามตัวก็เข้ารถเบิ่งย้อนหลังไปเลยว่ามันออกวันไหนวันไหนวันศุกร์ออกตัวใดวันเสาร์ออกตัวใด
อืม ค่ะ ค่ะ
สามตัวเต็มๆ
ค่ะ
ได้เราเบิ่งดูวางหันมันมันออกอัน
อืม
เจ็ดแปดแม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งแม่จะเบิ่งให้ฟังเด้อใส่เราเจ็ดแปด
ค่ะ
นี่แม่นบ่
ค่ะ
เจ็ดแปด
อันหลักเจ็ดมานี่เจ็ดแปดแน่นอนแม่นบ่ค่ะ
นี่ อืมแม่นนี่อันเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดแปด
อืม อืม
เจ็ดแปดเออเออพี่นี่นี่
ค่ะ
เจ็ดแปดมันแปด มันแปดเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดแต่ว่ามันเป็นสี่เจ็ดแปดแต้มเดียว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ตัวทั้งนี้มันเป็นเลขสามตัวเนาะพี่น้อง
จ้าจ้ามันเป็นเลขสามตัวมัน
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นหลักนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันขั้นมันออกเจ็ดแปดเฮามามาเบิ่งนี่โลดนี่
อื
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ม ค่ะ ตัวสามตัวใส่น่ะเตี้ย
อันนี้มัน แมน
อืม
เป็นนี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดนะนะนี่หกเจ็ดแปดห้ามันคือว่ามีสี่เลขสามตัวมันคือเขาสองตัวเจ็ดแปดเจ็ดแปดอายุย่ายนางเด้อย่างเขามาพอดีสามสิบกรกฎานะ
ค่ะ อืม เจ็ดสิบแปดปีติ
อืมเจ็ดสิบแปดปี
สี่เจ็ดกรกฎา
สามสิบกรกฎา
สามสิบกรกฎาสามสิบกรกฎาเป็นวันเกิดยายนางนะคะ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
ออกเต็มเต็มเลยเห็นมองหันเจ็ดแปด
<laughs>
ไอ้ซิดนะโอ้ยอีแม่จะมันมูเฮาซัวเนาะวันยืยว่าถึงค่อยว่า
ค่ะ ทางนี้นี่เป็นเลขกำลังวันสองโตเนาะค่ะ
เออ อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ มักวันใดเอางวดสิมาเนี่ยเป็นวันเสาร์บ่แม่นบอกคุณแม่
เจ็ดแปด แมนมันเป็นวันเสาร์นี่เองวันศุกร์นะมันก็ออกเจ็ดแปดอย่างนี้
ค่ะ พันนี้วันเสาร์นี่มันสิไปตัวใดบัดนี้คุณแม่
หมดว่าค่ะ มานี่นะคือเบิ่งมาคันคันมันบ่มาตัวนี้นะมันก็คือสิมาว่าใส่ละเจ็ดสามเจ็ดอันนี้นี่นี่เจ็ดหนึ่ง
อืมเจ็ดหนึ่งเนาะเนาะ
เออเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม โอ้
มักตัวใดเบิ่งเอานี่แคปไว้นี่
ค่ะ
มีสี่คู่เลขของยายนางนะอันเลขที่
อืม ค่ะลักเจ็ดน่ะติ
จ้ามีสี่
เอ๊ะแต่อยู่ในหันยายนางเด่นหาร่องเก่าเลยค่ะ
อืมเดินหาร่องเก่า
เด่นหาหาอยู่ใส่บันลักหา
เอาเดี๋ยวรักหาพี่พี่รักหา
เห็นเนาะ หาก็มีหาศูนย์หาสองหาหาเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
คันได้หาสองก็ยังมีเนี่ยหาสองนี่
ค่ะนี่หาสองเนาะ
อ่า
ค่ะ
เอา
ลองเก้าว่าสันลองเก้าก็มีเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
เก้าเก้าแปดนี่นะนี่มอนเก้า
อืมเก้าแปดนี่เก้าแปดเพิ่นเนาะ
แปดอืมอืม
ค่ะ
นี่
ก็ถือว่าอยู่ในโควตาของเราอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซีค่ะเอามาไว้เพื่อเป็นอ้างอิงเนาะค่ะ
เขาอยู่
พี่น้องว่าบ่ได้อิงนิยายว่าเลขมันเข้าของเราอยู่เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่าผู้บอกอยู่อุดรผู้ออกอยู่บางกอกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปสั้นเราเองก็จักสิเถือกโตเจ้าของสั้นบ่เนาะค่ะ พี่น้อง <laughs> เดาว่าเดือค่ะพี่น้อง
ไฮโล
ค่ะ โอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิขอรบกวนยายนางแค่เพียงแค่นี้ก็ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยายนางค่ะ
เออจ้าสาธุเด้อลำลำรวยรวยเงินไหลของทองไหลมาเด้อจ้าจ้าจ้าสุขดีสุขดีสุขคนทุกคนได้จ้าเด้อสวัสดีค่ะ
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะยายนาง
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะค่ะ พี่น้องเอฟ
จ้า
ซี ค่ะยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วว่าสันว่าค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อ <laughs> โค้งสุดท้ายแล้วเด้อสัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นายซิดนั่นเราลงไปพูด